สวัสดีครับก็พบกับช่อง Baby Ranger กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเจ้าชินโนสุเกะจากโคลาโบแคยอนชินจังนะครับผมซึ่งเจ้าชินจังเนี่ยมันมีความสามารถเพิ่มแร่ศัตรูสุดโหดนะครับผมซึ่งมันสามารถเพิ่มแร่ศัตรูได้ถึง 1,000 หน่วยเลยนะครับผมโดยที่ถ้าเกิดเราปล่อยตัวเจ้าชินจังไปทั้งหมด 10 วินาทีนะครับผมมันจะมีโอกาสที่จะเพิ่มแร่ศัตรูถึง 52% โดยเพิ่ม 1,000 หน่วยนะครับผม วันนี้ผมเลยจะมาทำคลิปนะครับว่าเจ้าความสามารถเนี้ยมันถูกก๊อปปี้ได้หรือเปล่านะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำคลิปที่แล้วไปนะครับผมแล้วบังเอิญมากๆเลยนะครับผมว่าผมไปเล่นแบบไต่หอคอยและมันถูกก๊อปปี้ไปนะครับผมและ มันเพิ่มแลกกลับมาที่เจ้าชินจัง 1,000 หน่วยนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ผมทำไปเนี่ยผมว่าผมเห็นไม่ชัดนะ ผมก็เลยจะมาทำคลิปชินโนสุเกะ versus กับโคนี่ยิงเงินหรือโคนี่เศรษฐีหรือว่าเจ้าโคนี่ก๊อปที่ทุกคนเรียกกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่า เจ้าชินจัง versus กับเจ้าโคนี่ก๊อปนะครับผมมันจะเป็นยังไงมันจะเพิ่มแลกกลับมาที่เจ้าชินโนสุเกะจริงหรือเปล่านะครับผมสาเหตุที่ผมนำเจ้าชินโนสุเกะมา versus กับเจ้าโคนี่ก๊อปนะครับผมเพราะว่า เจ้าโคนี่ก๊อปเนี่ยมันไม่มี damage skill นะครับผมและเจ้าชินโนสุเกะเนี่ยมันมี damage skill ก็จริงนะ35 เท่าแต่ว่ามันโดนลดทอน damage ไปถึง 10 เท่าจากการที่มันแพ้ทางธาตุนะครับผมอาจจะได้เห็นเกมยื้อกันแบบสุดยอดนะครับผมเกมยื้อกันแบบนานๆให้ได้เห็นกันแบบชัดๆกันไปเลยนะครับผมว่ามันเพิ่มแร่ศัตรูมันเพิ่มแร่กลับมาจริงหรือเปล่านะครับผม ซึ่งการเพิ่มแร่ศัตรูเนี่ยมันเพิ่มอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันจะสามารถ Copy แล้วกลับมาเพิ่มแร่กับทีมเราได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ได้ดูกันเลยโดยที่ผมจัดทีมไม่ใช่สิต้องเรียกว่าโดยที่ผมให้น้องนะครับผมน้องผมโซละ Hard Underbase จากช่อง Hard Underbase นะครับผมได้จัดตัวเอาไว้ให้ผมได้จัดการ ทดสอบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ทีมที่น้อง Hard Underbase เนี่ยเขาจัดทีมมาให้ผมดูกันนิดนึงนะครับผมก็คือเจ้าโคนี่มหาเศรษฐีหรือโคนี่ก๊อปนั่นเองนะครับผมโดยที่เกียร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโหดเอามากๆเลยนะครับผมมีพลังชีวิตอยู่ที่59 ล้านมีพลังโจมตีอยู่ที่3 ล้านเลยนะครับผมแถม ยังมีอัตราการใช้ทักษะอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมได้เรียกได้ว่าก๊อปปี้กันแบบรัวๆก๊อปปี้กันไม่หยุดก๊อปปี้กันแบบ non-stop กันไปเลยนะครับผม เรามาดูกันว่าเจ้าชินจังจะรอดพ้นเงื้อมือของเจ้าโคนี่มหาเศรษฐี ที่มันสามารถก๊อปความสามารถเพิ่มแร่ศัตรูกลับมาได้หรือเปล่านะครับผม มาลองดูทดสอบกันนะครับผม เราต้องใช้ทีมที่1เมื่อกี้ผมกดผิดนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่อีกทีหนึ่งนะ น้องโซละนะครับผม โดยที่ผมต้องสลับทีมมาที่เจ้าชินจังใช่ไหมเป็น1ต่อ1นะโอ้ต้องไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะโอ้โหอะไรกันเนี่ยครับ โอเคไปเลยดีกว่านะครับ ชินจัง versus โคนี่มหาเศรษฐีนะครับผม โดยที่เจ้าโคนี่มหาเศรษฐีก็มีความสามารถนะครับผมที่มันจะไม่โดนโจมตีก่อนนะยกเว้นมันเดินเข้ามาจนถึงระยะโจมตีของตัวเองนะมันถึงจะโดนโจมตี นี่ก็ยิงกันไม่ตายนะ ชินจังตายไปหนึ่งนะครับผมส่วนเจ้าโคนี่ ไม่ก๊อปปี้เลยนะครับผมไม่ออก skill น้องไม่จัดเกียร์ออก skill ให้กับเจ้าโคนี่เลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอพัดก่อนแล้วกันนะเฮ้ยโอ้โหเกือบแตกเลยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวผมขอยิงขีปนาวุธใส่เข้าไปหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมา เรียกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันมีระยะเวลาการก๊อปปี้ใช่ไหมทุกคน ระยะเวลาการก๊อปปี้ของเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมกด save นะ save ชีวิตกันนิดนึง10วินาที ถึงไหมโอ้แตกก่อนนะครับผม ยังไงดีครับทุกคนเดี๋ยวผมเอาอย่างนี้ดีกว่านะ เรียกว่า ขอโกงนิดนึงเพราะว่าเจ้าชินจังสู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอโกงให้มันนิดนึงเพราะว่าจุดประสงค์ของผมไม่ใช่1-1นะแต่จุดประสงค์ของผมเนี่ยคือการที่จะทำให้เจ้าโคนี่เนี่ยก๊อปปี้ให้ได้เกิน10วินาทีมันจะได้ เรียกว่า อะไร เรียกว่าทดสอบดูว่าความสามารถเพิ่มแร่ของศัตรูเนี่ย มันสามารถก๊อปปี้ได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมขอไปอ่าน skill ของเจ้าโคนี่กันนิดนึงว่ามันก๊อปปี้นานแค่ไหนนะ ดึงโอ้โห7วินาทีนะ มันจะได้หรือเปล่าครับเนี่ยทุกคน7วินาทีก็7วินาทีนะครับผม มีตัวช่วย save ชีวิตนะ ดูซิว่า มันจะโดนหรือเปล่าผม save ชีวิตนะ เดี๋ยวผมปล่อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม มันก๊อปปี้โคนี่ไปแล้วนะโคนี่นักเรียน ถ้าเกิดมันก๊อปปี้ไม่ถึง10วินาทีเนี่ย มันจะเพิ่มแรกเรากลับมาหรือเปล่านะ อันน่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับผมหรือว่าผมจะต้องไปทดสอบกับเจ้าดาวินชีกันแน่ ผมอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับผม เดี๋ยวปล่อยออกไปเพราะว่าเมื่อกี้นี้เหมือนเจ้าโคนี่ใช่ไหม มันจะ ก๊อปปี้ระยะไม่ถึงนะ จะต้องให้เจ้าโคนี่เนี่ยยืนดันหน้าอยู่แค่นิดหน่อยพอนะครับผมนี่ก๊อปปี้ไปแล้วนะค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวผมปล่อยเต็มสูบออกมานิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวป้อมโอแตกนะมันยิงแรงเกินบางทีเจ้าโคนี่ยิงเงินนะ นี่เดี๋ยวผมปล่อยเต็มสูบไปดีกว่านะ แรงนะแรงจัดจริงๆเมื่อกี้นี้ ทดสอบไป2รอบแล้วก็ยังไม่สำเร็จนะ ยิงแรงเกินในบางที ขออีกทีนึงแล้วกันนะเดี๋ยวผมปล่อยเต็มสูบเลยแบบไม่กักเลยนะ รู้สึกว่าเกียร์โหดเหรอเกียร์โหดใช่ไหม3 vs 1นะ ชินจัง โดนไปหรือยัง มาช่วยกัน นะ เจ้าโคนี่ไม่น่าตายอยู่แล้วนะ เพราะทางผมนี่ไม่มี damage กระทำให้มันตายอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ต้องกลัว ชินจังยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจับตาดูการเพิ่มแร่ศัตรูนะครับผม แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนขีปนาวุธไง เดี๋ยวขีปนาวุธผมจะฆ่ามันหมดนะ มันดันระยะอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย กลายเป็นว่า ไม่สำเร็จหรือนี่ ชินจังโดนก๊อปปี้หน่อยเถอะ เจ้าโคนี่มันน่าจะก๊อปปี้ได้ไม่ถึงนะใช่ไหมทุกคน มันก๊อปปี้ไม่ถึงหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันไปอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวรอให้ เจ้าโคนี่นักเรียนมันตายแล้วเดี๋ยวใช้มูลดุริยางค์ในการชนดีกว่านะครับผม ผมจะไม่ปล่อยเจ้าโคนี่นักเรียนออกมาแล้วนะ ชินจังไม่โดนก๊อปเลย คลิปน่าจะนานแน่ๆเลยครับผมทุกคน ก็ ใครที่กำลังกินข้าวไปดูไปนะก็อดใจรอกันนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าเจ้าชินจัง มันโดนก๊อปปี้ไปบ้างหรือยัง โอ้โหคนนี้นักเรียนไม่ตายสักทีนะครับผมขนาดแพ้ทางธาตุเลยนะ ค่อนข้างถึกแบบชัดเจนเกินเพราะว่าเจ้า เรียกว่าอะไร ดุริยางค์หรือเปล่าที่มันคิวเลือดให้นะเดี๋ยวผมเลิกปล่อยดุริยางค์ด้วยเลยละกันเดี๋ยวสะสมเจ้าชินจังนิดอย่างเดียวก็พอผมไม่สะสมแล้วดีกว่าผมปล่อยไว้อย่างนี้เลย ให้มันดันมานะ อุ้ย โอ้โห แอป ทุกคน อ่ะ ยังอยู่ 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 เมื่อกี้แอปเด้งนะครับผม เพราะว่าผมใช้แอปโคน มันก็จะกระตุกกระตุกกันนิดนึง ID รองของผมยังไงผมก็ต้องเล่นที่แอปโคนนะ เพราะว่าผมเอา ID หลักอยู่ที่หน้าจอข้างหน้านะครับผม ชินจัง ชินจัง แต่ว่ามันก็น่าสงสัยอยู่นะว่าเจ้าโคนี่มหาเศรษฐีเนี่ยมันสามารถกอบได้แค่ 7 วินาทีเท่านั้น แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยมันต้องอยู่ถึง 10 วินาทีนะ มันถึงจะเพิ่มแร่ศัตรูกลับมาได้นะครับผม มันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวติดอดใจรอกันอีกนิดนึง อาจจะได้เห็นกันนะครับผม ถ้าเกิดเจ้าโคนี่นักเรียนมันตายสักทีนะ ตายเถอะ แต่พอมันตายอย่างเงี้ยคือมันอาจจะดันระยะเข้ามาแบบแรงจัดๆเลยนะ ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอดูก่อน อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเจ้าดาวินชีหรือเปล่านะครับผม ก็ยิงโปรยปลายเงินนะ ไม่ใช่เซนบงซากุระนะครับผม จงโปรยปลายเซนบงซากุระนะครับ ผิดเรื่อง ผิดเรื่อง อันนั้นมันบีดนะครับ บีดเทพมรณะ ผมก็อยากให้บีดเทพมรณะนี่เข้ามา collabo กับ Line Rangers อยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าผมก็เป็นแฟนคลับของการ์ตูนเรื่องนี้ แบบ ดูอ่ะ เจ้าอิจิโกะใช่ไหมครับผม ตอนนี้มันก็เข้าไปอยู่ที่ ROV ใช่ไหม เจ้าลูบูนะครับผม มี skin อิจิโกะนะครับผม ก็ใครที่อยากเห็นอยากเล่นก็สามารถเข้าไปเล่นที่ ROV ได้นะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์อีกเช่นเคยนะครับ แต่ว่าผมก็เป็นผู้เล่นคนนึง ก็โฆษณาให้ละกันนะครับผม เมื่อไหร่มันจะตายครับเนี่ยทุกคน ช่วยด้วย ช่วยด้วย กลายเป็นว่าผมไม่ปล่อยตัว มันก็โอ้โห ฮิวเขาเรียกว่า เอาเรื่องอยู่นะ อ้าวกลายเป็นว่าพอบทผมเอาจริงนี่ก็เอาจริงเกิน อย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมรอบหน้า ขออีกรอบหนึ่งนะครับ ขอที่สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอดใจกันนิดนึง อดใจรอกันนิดนึง ผมจะไม่ปล่อยคนนี้นักเรียน ผมจะใช้ดุริยางค์นะครับผม เพราะว่าระยะของมันเนี่ย น่าจะถึง คนนี้นักเรียนมันก๊อปปี้แบบ ระยะ ไม่ลึกมากนะครับผม มันทำให้ก๊อปปี้เจ้าชินจังไม่ถึงนะ นี่ผมเอาออกเลย แล้วก็เดี๋ยวปล่อยแบบเต็มสูบเลยนะ นะรอบสุดท้ายนะครับผม น่าจะยืนห่างกันไม่มากนะ น่าจะโอเคอยู่ ก๊อปปี้ให้ติดหน่อย ก๊อปปี้ให้ติดหน่อยลูกพ่อ เอาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห ก๊อปปี้แต่ดุริยางค์อีกแล้วนะ เดี๋ยวผมขอไม่ปล่อยดุริยางค์ก่อนแล้วกันนะ ให้มันดันระยะเข้ามานิดนึง เจ้าดุริยางค์2ตัวหน้ามันยืนใกล้ไปนะ เดี๋ยวผมไม่ปล่อยตัวแล้วกัน ให้ดุริยางค์มันตายก่อนนะ สักนิดสักหน่อย มันจะได้ดันระยะมาหน่อยนะครับผม แต่จะตายหรือเปล่าครับเนี่ยทุกคน อ่ะ ตายเถอะ ต้องตายแล้วแหละ ก๊อปปี้เลยเนี่ย จังหวะนี้แหละ ติดแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าชินจัง เป็นยังไง มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ไม่ติดนะ เพราะว่ามันไม่ถึง10วินาทีหรือเปล่าครับผม อ่ะ ขออีกครั้งหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะปล่อยชินจังออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อย ดุริยางค์ออกมาแบบเต็มสูบนะอีกทีนึง <laughs> โอ้ หลายรอบจัดนะครับผมสำหรับการทดสอบในคลิปนี้ ก็อดใจ อดทนนิดนึงนะ อดทนนิดนึง โอ้โห นี่บางทีก็ ไอเทมเร็วไปนะ ติดนะ ติดเนี่ย ชินจังติดไปแล้วนะ แต่ว่าไม่เพิ่มแร่เรากลับนะ เพราะว่าอาจจะตายเลยในทันทีนะ อ้าว พัดพอดีผมพัดนะ จะได้เซฟชีวิตเจ้าชินจังฝั่งตรงข้ามด้วย แต่ก็หายไปก่อนนะ เพราะว่ามันครบ7วินาทีก่อนเนี่ย เมื่อกี้คือชัดเจนเลยนะครับผมว่าเจ้าชินจังเนี่ยโดนก๊อปปี้แล้วมันไม่ตายจากการโดน damage นะครับผม มันตายจากการที่มันหายไปใน7วินาทีนะครับผม ทำให้สามารถสรุปได้ดังนี้เลยนะครับว่าเจ้าชินจังมันต้องอยู่ให้ถึง10วินาทีนะครับผม โดยทำให้ สรุปได้ว่าเจ้าโคนี่มหาเศรษฐีไม่สามารถที่จะก๊อปปี้ความสามารถเพิ่มแร่ศัตรูได้นะครับผม เพราะว่ามันมีเงื่อนไขที่เป็น10วินาทีนะครับ เพราะว่า โคนี่มหาเศรษฐีเนี่ยมันก๊อปปี้แล้วก็จะต้องผ่านไปทั้งหมด10วินาทีนะ มันผ่านไปได้แค่7วินาทีก็หายไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูร่าง Ultra เดี๋ยวผมขออ่าน skill นิดนึงว่าร่าง Ultra เนี่ยมันถึง10วินาทีหรือเปล่านะครับผม อาจจะกลายเป็นว่าร่าง hyper ที่เป็น7วินาทีเนี่ยอาจจะมี เรียกว่าข้อจำกัดในการก๊อปปี้เจ้าชินจังและฮิมาวาริหรือว่าแม้จะเป็นเจ้าชิโนบุหรือว่าแซลลี่หน้าไม้กันนิดนึงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตีให้จบๆไปนะ สำหรับการตีครั้งนี้เดี๋ยวผมปล่อยให้เป็นชินจังเรื่อยๆนะเพื่อเป็นการทดสอบ เผื่อจะได้เห็นอะไรดีๆนะครับผม น่าจะไม่เห็นละผมว่าผมจบคลิปเลยดีกว่าไหมเนี่ย ยังไงดีทุกคน เพื่อมันจะมีความฟุกเหมือนคลิปที่แล้วไง คลิปที่แล้วนี่จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะแต่มันมีความฟุกซะอย่างนั้นนะครับผม ถ้าผมว่าผมพอดีกว่านะครับเพราะว่าไม่น่าที่จะดันระยะไปถึงแล้วเดี๋ยวเราปิดท้ายกันที่ PVP กันสักหนึ่งตากันดีกว่านะครับผม อันนี้น่าจะเอาทีมแบบปกติไปตีได้นะครับผมทีมที่ 4 นะครับผม ปิดท้ายกันที่ PVP กัน1ตาพอ เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวแล้วนะครับ ทีมของผมนี่ก็จัดทีมมานี่ก็ แร่ Infinity นะครับผมนี่สามารถที่จะปล่อยแร่ได้เรื่อยๆนะแต่ว่าจะชนะหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพราะว่าศัตรูเนี่ยก็ ปล่อยตัวออกมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เรามีอะไรเขาก็มีเหมือนกันนะครับผม คือณตอนนี้เราอาจจะเก่งนะที่ของเรานะแต่ว่าพอขึ้นไปเนี่ยเขาก็เก่งเหมือนกันนะครับผมเรียกว่าเก่งไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นี่เขาตัดแร่เรานะ วิ่งมาแล้วผมก็กดอมตะเลยนะเพราะว่าพอจังหวะที่เขาวิ่งมาถึงเนี่ยคือ cooldown skill เขาจะพอดี cooldown skill เขาจะแบบมาถึงพอดีเราจะโดนแบบ damage แบบเยอะมากๆผมก็เลยเลือกที่จะใช้อมตะณจังหวะนั้นนะครับผม อุ๊ยโอ้โหผมว่าผมแพ้นะ ผมว่าผมแพ้แบบไม่ต้องสืบเลยนะครับผมนะตอนนี้ เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่โอ้โห เปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนผมหมดเลย โอ้โหเรียบร้อยนะครับผมทุกคนโอ้โหเจมมืดนะทำงาน โอ้โหเจมมืดทำกันได้ลงนะ ไม่ปาดงปานีอะไรกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงว่าเขา ใส่เกียร์อะไรบ้างนะครับผม ก็ลดแร่นะเกียร์ค่อนข้างที่จะดีกว่าผมเยอะมากๆผมว่าผมยังมันอยู่นะผมขอตีครั้งเดียวครั้งสุดท้ายแล้วสัญญา กำลังมันนะครับผมเดี๋ยวผมตีตัวบินแบบแม็กให้ดูนะโดยที่ผมใช้แค่นี้เลยมูลธนูแล้วก็มูลผีจีนเท่านั้นนะครับผม มาดูกันซิว่าเจ้าสองกันบินตัวเก่าที่สุดนะครับผมตัวที่เก่าที่สุดตัวที่กากที่สุดสามารถที่จะสอยตัวบินได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็เป็นตัวบินที่เก่งที่สุดด้วยนะ ถ้าสอยได้นี่ก็โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยแตกสิ แตกหน่อยนะแตกหน่อยแตกหน่อย เจ้าน่ะถึกเกินไปแล้ว ปล่อยออกมาอีก ปล่อยออกมาเยอะๆนะ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ อ้าวแตกแตก ตายเกลื่อนตายเกลื่อน โอ๊ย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 เรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้เหลือ 10% แต่ว่าเราสามารถตีป้อมเขาแตกก่อนได้นะครับผมก็ บทสรุปของคลิปวันนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออ่าน skill นิดนึงก่อนที่จะมาบทสรุปกันนะ ขออ่าน skill ของเจ้าโคนี่นิดนึง ส่วนในร่างของ Ultra เดี๋ยวผมจะต้องไปทดสอบนะสำหรับร่าง Ultra นี่มีอัญเชิญศัตรูในพื้นที่มาเป็นพรรคพวก 10 วินาทีนะครับผมมันจะพอดีเลยที่จะเพิ่มแร่ศัตรูได้นะครับผม บทสรุปของคลิปวันนี้ก็คือเจ้าโคนี่มหาเศรษฐีในร่าง hyper เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถที่จะเพิ่ม Copy ความสามารถเพิ่มแร่ศัตรูของเจ้าชินจังมาได้นะครับผมเพราะว่า คลิปของผมเนี่ยณตอนนี้คือไม่มีแร่เด้งๆแดงๆขึ้นมาเลยนะครับผมในความสามารถ อัญเชิญศัตรูไม่สามารถก๊อปได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับร่าง hyper เดี๋ยวผมน่าจะต้องทดสอบในร่าง Ultra หรือดาวินชีกันอีกหนึ่งทีนะครับผมเดี๋ยวผมขออ่าน skill ของดาวินชีนิดนึง ว่า skill ของดาวินชีนี่มันก๊อปปี้10 วินาทีพอดีอีกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าเลยกันเพราะว่าคลิปนี้นี่ยาวมากๆแล้วนะครับผม 20 นาทีพอดีเลยโอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปของ Baby Ranger ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ